ทำไมสุโขทัยถึงระทม บ้านพี่อยู่สุโขทัยเพราะบ้านพี่ไฟไหม้ ขอลามาไกลทิ้งถิ่น ดังคนจรจากที่นอนที่อยู่ที่กิน เปรียบเหมือนเช่นนกขมิ้น ยุพินจงโปรดเห็นใจ พี่เสี่ยงโชคด้วยน้ำตา เหมือนคนไม่มีค่า ทุกวันเวลาร้องไห้ พี่คนจนสู้อดทนเที่ยวเล่ร่อนไป เดินหางานไกลไกล จงเห็นใจคนอกตรม จากดวงใจคนไร้รังนอน ขอซ้ำไว้ ใจอ่อน อุ้มชูให้อยู่สุขสม ปลอบใจยามเศร้า ยามหนาวให้มีผ้าห่ม อย่าทิ้งให้พี่คืนคม ระทมเหมือนสุโขทัย ที่พี่ฝากให้น้องนาง ขอร่วมเรียงเคียงข้าง น้องจงนำพาชิดไกล ถูกไฟผ่านต้องสมสารจากสุโขทัย หมดทรัพย์สินเพราะไฟไหม้ เหลือดวงใจมาฝากนาง ที่พี่ฝากให้น้องนาง ขอร่วมเรียงเคียงข้าง น้องจงนำพาชิดไกล ถูกไฟผ่านต้องสมสารจากสุโขทัย หมดทรัพย์สินเพราะไฟไหม้ เหลือดวงใจมาฝากนาง ซื่อสัตย์จังเลยนะคะ ยังมีดวงใจมาฝากนางจ้า สวัสดีจ้า ใกล้ค่ำแล้วนะจ้า สวัสดีจ้า